หัวยาง เจินห่วง เจอนางดาวเกียมเด้อ นางดาว นางดวงเกียมเด้อ นางดวง เล่ามั่ว เล่งว่า เท้าเล่งว่า ที่จริงมันง่าย
ใจเย็นน่ะใจเย็นน่ะ
ต้องถ่ายวิดีโอติ สบายดีเดิน มาแจกปืมให้น้องๆนักเรียนอยู่อยู่หั่นก็ได้นะ แจกปื้มให้น้องๆนักเรียน คนละสิบหัว กับบิ๊กหนึ่งการ สิบหัวสิบหัวแล้วบอ นี่มันแยกแบบนี้มีแล้วนี่ แกเอา นี่เฮ็ดนั่นนี่ก็ได้ เดี๋ยวอาจารย์ บิ๊กตุก
พี่จัดอันนี้น้องจัด
โอ้ตกตก อาจารย์จะอ่านรายชื่อเด้อ เอา thank you ไปนั่งบอนกันไป อ่าน้ำมัน น้ำมันเลยลุงมาเกิดที่ท่อ สองสี่หกแปดสิบ เห็นอะไร เห็นอะไร อ่าเอาตั้งใจเฮียนเด้ออันนี้สิบแล้วเนาะ ไข่ฟ้า ไข่ฟ้าไข่ฟ้า ไข่ฟ้ามาบอ อ่าบิ๊กอาจารย์เมื่อกี้ได้หายไปตั้งแต่ละ
สีแดงนี่หวะ
แม่นแม่นเออ ไข่ฟ้า ไข่ฟ้าบ่มา โอ้ยเนาะอันนี้เกลือที่ท่อเอาแล้วยังไข่ฟ้า ไข่ฟ้าเอาไว้นี่ หัวยาง สองสี่หกแปดสิบ ไวไว หัวยาง เจินห่วง เจินห่วง จาเซอร์ จาเซอร์จาเซอร์ จื้อย่างจื้อย่าง จื้อย่างมาบอ จื้อย่าง where are you? สุขสาคร สุขสาคร ใส่ลำกองนะเด้อลูกหล่ะ อ่ะครับอันนี้ก่อน <laughs> สายงามมาไหม เกิบกับใส่ ดีโด นักฟุตบอลระดับ โรงเรียน ใส่ลำกองเนี่ยเด้อ น่ะได้น่ะได้ ดีๆเมี่ยง เฮ็ดอะไร เอออาจารย์สอนอะไรจื้อไว้ ดารา นางดาวเกียมเด้อ นางดาว นางดวงเกียมเด้อ นางดวง ตาเน่งมือ ตาเน่งมือ อ่าไปตัดผมคืนเด้อผมยาว ตอนล่วง เน่งว่าเน่งว่า นางป๊อตเกียมเด้อ ใส่ลำกองตัดผมคืนเด้อ ส่งเหียนไม่ ต้องเป็นระเบียบ เท้าเพ่ง อานางป๊อต เท้าเพ่งเกียมเด้อเท้าเพ่ง เท้าเพ่งเด้ เท้าเพ่งยังบ่มา ปะทอ ท้าวมงวือมงวือมงมงวือบ่มาแล้วอยู่ใส่อยู่ว่าพาวมงวือบ่มาเนาะลิไซมัวลิไซมัวเลามัวเล่งว่าเท้าเล่งว่าที่จริงมันง่ายอยู่แล้วนะสองสี่หกแปดสิบถ้าเลือละส่งคืนเด้อ <laughs> ผู้ละสิบหัวทาวะท่อทาวะท่อมาบอนางอาซออาซอนางอาซอนายโฟยังสองยังสี่คนเนาะบ๊ายบาย